ถึงวันซักผ้านะครับ ช่วงนี้รู้สึกจะผอมลงนิดนึง เพราะเท่าที่ดูจากกางเกงที่ใส่แล้ว มัน หลวม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ หลวม ค่อนข้างเยอะนิดนึง เนาะแสดงว่าเราผอมลงจริงๆ นี่ก็หลวม อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ หนังยางมัดอย่างเดียวครับ หลวมๆทั้งนั้นเลย แสดงว่าผอมลงจริงๆ ต้อง กลับมาหาอะไรกิน ให้มันเยอะๆหน่อย แล้วแหละ ซักผ้านะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้เขาปั่นไปแล้วเดี๋ยวก็ควบคุมจาก โทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมให้เขาปั่นอบแห้ง เดี๋ยวมาดูกันว่า จะขึ้นเวลามาเท่าไหร่เนี่ย ก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับสำหรับการซักและปั่นมาเนาะ นอนยาวๆรอได้เลย